ทีนี้เราไปดูเรื่องของเทรนด์นะครับการลงทุนกับมิติของ Climate Change กันบ้างนะครับว่าในปัจจุบันนี้มีความท้าทายมากน้อยขนาดไหนอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาคุยประเด็นนี้กันนะครับกับผู้ช่วยนะครับกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนคุณสุรีพรทีวสุเวชครับคุณสุรีพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขออ่าถามเกี่ยวกับเรื่องตัว Climate Change นะคะ เพราะว่าจริงๆก็ได้รับความสนใจมากขึ้นจากหลายมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองเอ่อประชาชนเองรวมถึงนักลงทุนด้วยนะคะ กฎระเบียบข้อกำหนดเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากมายทีเดียวนะคะ เรามองว่ามีกฎระเบียบหรือว่าข้อกำหนดแบบไหนบ้างนะคะ ที่จะส่งผลต่อภาคธุรกิจทั้งในโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นคะ
ค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ Climate Change นะคะ จริงๆ กรอบความร่วมมือของหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ย เริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อสัก สามสิบ กว่าปีที่แล้วค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ แต่ตลอดในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะที่ว่า เอ่อ กระตุ้นให้ทุกประเทศเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ทุกคนบนโลกให้มาตระหนักถึงความสำคัญของ Climate Change นะคะ เรื่องผลกระทบของก๊าซเรือนกระจกต่างๆที่สูงขึ้น ทำให้โลกเราร้อนขึ้นนะคะ จะเป็นลักษณะว่าการให้เข้ามามีส่วนร่วมแบบสมัครใจค่ะ และก็อาจจะมีการ support ในเรื่องของเงินทุน ความช่วยเหลือหรือทรัพยากรต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ได้มีการบังคับหรือว่ามีบทลงโทษใดๆทั้งสิ้น ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเป็นภาพแบบนั้นนะคะ แต่พอเมื่อดำเนินมาจนถึงตอนนี้ค่ะ จริงๆถามว่าเป้าหมายก็ยังอีกไกลไหม ตัว Carbon Neutral ก็ปี สองพันห้าสิบ นะคะ Net Zero ปี สองพันหกสิบห้า ก็ยังอีกสักพักหนึ่งค่ะ แต่แต่รู้สึกว่า เอ่อ พัฒนาการของเรื่องนี้มันดูค่อนข้างช้านิดนึง เพราะนั้นแต่ละประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะ เอ่อ กำหนดเอ่อมาตรการอื่นๆเข้ามามากขึ้น เป็นในลักษณะของบทลงโทษหรือเป็นภาคบังคับมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องติดตามกันทั้งในแง่ของภาคธุรกิจแล้วก็นักลงทุนเองอะค่ะ ก็คือเรื่องของกฎหมายใหม่ๆที่กำลังจะออกมา อย่างล่าสุดเลยเราพูดถึงเรื่อง carbon tax กันค่ะ ภาษีคาร์บอนนะคะ แล้วก็ยุโรปเนี่ยจะเป็นประเทศแรกเลยค่ะ ที่จะเริ่ม apply ตัวภาษีนี้นะคะ ก็จะเป็นเดือนตุลาคมปีนี้แล้วค่ะ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการใช้เต็มรูปแบบปี สองพันยี่สิบหก สาระสำคัญของภาษีคาร์บอนเนี่ยก็คือของตัว อี ยู เนี่ยเราจะได้ยินคำว่า ซี แบม นะคะ ซี แบม ก็คือ Carbon Border Adjustment Mechanism เป็นการเก็บภาษีคาร์บอนจากสินค้านำเข้าก่อนข้ามพรมแดนนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยยังคงอาจจะ scope อยู่ในสินค้าเพียงไม่กี่กลุ่มค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ mention มาประมาณสักเจ็ดกลุ่มที่อาจจะโดนเก็บก่อนสำหรับภาษีคาร์บอนนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่สร้างในเรื่องของ เอ่อมีเป็นแหล่งกำเนิดของก๊าซเรือนกระจกเยอะๆหน่อยอะค่ะ อย่างเช่นเหล็กนะคะ อลูมิเนียม ปุ๋ย ไฟฟ้า ไฮโดรเจน แล้วก็ล่าสุดมีประกาศเพิ่มมาอีกสองกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดกลุ่ม ก็คือเป็นสินค้าปลายน้ำ จะมีน็อตนะคะ มีสกรูที่ทำมาจากเหล็ก
อืม
นะคะก็จะเริ่มค่ะ และเดี๋ยวก็แต่เชื่อว่าน่าจะมีการขยาย ขอบเขตของสินค้าไปเรื่อยๆ จนที่เขาบอกว่าเต็มรูปแบบเนี่ยก็คือ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบหก อีก สาม ปีข้างหน้า น่าจะเห็นการ apply ใช้ในสินค้าหลายๆกลุ่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องมีการติดตามอยู่แล้วค่ะว่าสินค้าของเราเองที่ส่งไปยุโรปเนี่ยเข้าข่ายในเรื่องของการถูกจัดเก็บภาษีคาร์บอนหรือเปล่านะคะ ถัดมานะคะจะมีของสหรัฐค่ะเดี๋ยว อี ยู เริ่มปีนี้สหรัฐเนี่ยจะเริ่มปีหน้านะคะ สไลด์หน้าที่สี่เนี่ยจะมีตัวของสหรัฐให้เห็นนะคะ ก็อยู่ระหว่างเตรียมการเก็บภาษีคาร์บอนเหมือนกันค่ะแล้วก็จะเก็บจากสินค้านำเข้าในทุกประเทศด้วยนะคะ
อืม
ปีหน้าก็จะเริ่มแล้วค่ะ แต่สินค้าเป้าหมายหรือว่าแรกๆเนี่ยสไตล์จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะเริ่มในสินค้าที่มีการปล่อยคาร์บอนเยอะๆก่อนนะคะ ก็จะไปปิโตรเลียม ปิโตรเคม ถ่านหิน อลูมิเนียม เหล็กก่อน แล้วก็ค่อยขยายขอบเขตสินค้าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราดูในฝั่งของเอเชียเนี่ย สิงคโปร์ก็จะเป็นประเทศแรกค่ะ ถ้าเราดูในของทวีปเอเชียเรานะคะ สิงคโปร์จะเป็นประเทศแรกเลยที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่างของภาษีคาร์บอนเหมือนกัน
อืม
ก็เริ่มมี detail ออกมาแล้วค่ะ ว่าจะใช้กับธุรกิจที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อปีนะคะ แล้วก็จะเริ่มเก็บ ปี สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเก็บในอัตราที่สูงขึ้นเมื่อระยะเวลาผ่านไป อันเนี้ยมันสะท้อนว่าเริ่มไม่เห็นการที่ ทั่วโลกเริ่มมีเป็น penalty แล้วค่ะ เป็นบทลงโทษ เป็นการบังคับที่เริ่มเข้ามาแล้วเพื่อ force ให้เป้าหมายที่เราตั้งเป้ากันไว้เนี่ยไปถึงตรงนั้นได้
คุณสุรีพรครับทีนี้ในเรื่องของตัวธุรกิจอุตสาหกรรมเองเนี่ยแต่ละกลุ่มคงได้รับผลกระทบไม่เท่ากันนะครับกลุ่มใดบ้างครับที่จะได้รับผลกระทบแบบเป็นความเสี่ยงจาก Climate Change การปรับตัว sector เหล่านั้นเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันนะครับกลุ่มใดที่มองเห็นว่า Climate Change นั้นเป็นโอกาสเพิ่มเติมบ้างครับ
อืม ถ้าพูดประเด็นนี้นะคะ แต่เชื่อว่าทุกธุรกิจน่ะถูกกระทบหมด มีความเสี่ยงจากเรื่องของ Climate Change หมด ถ้าเราไม่พูดถึงเป้าหมายที่เราอยากจะลด คาร์บอน หรือว่าจะเป็น net zero เองก็ตามทีเนี่ยค่ะ สภาพอากาศที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่าสภาพอากาศมันค่อนข้างแปรปรวนนะคะ เกิดภัยพิบัติในหลายๆประเทศทั่วโลก
อืม
สหรัฐเดี๋ยวมีน้ำท่วม เดี๋ยวมีพายุหิมะ อย่างล่าสุดเองเวียดนามเองเนี่ย คือปีนี้เป็นปีที่อาจจะเป็น เอลนิโญเอฟเฟกต์นะคะ อากาศร้อนมาก บ้านเราเองก็ร้อน เวียดนามเองก็มีปัญหาเรื่องน้ำในเขื่อนต่ำแบบเรียกว่าระดับวิกฤตเลย ทำให้ต้องมีการดับไฟในหลายๆเมืองสลับสลับกันไปนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้แต่มองว่าเป็นความเสี่ยงนะคะ ตราบใดที่เรายังมีปัญหาเรื่องโลกร้อนกันอยู่ เพราะนั้นถ้าคุณวิถามว่าธุรกิจไหนจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้บ้างเนี่ย อันเนี้ยโดนทุกธุรกิจอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถัดมาพอเรามีมาตรการที่เออเดี๋ยวเราจะเริ่มมีภาษีคาร์บอนเข้ามาจับกันละ เพราะนั้นหลายๆธุรกิจก็ต้องมีการปรับตัวค่ะ ด่านหน้าอันแรกเลยจะจะเป็นเรื่องของการส่งออกนะคะ ถ้ายุโรป apply ก่อน ยู เอส apply ตามมา ส่งออกของบ้านเราเนี่ยจะถูกกระทบเป็นอันแรก เพราะว่าเราส่งออกสินค้าไปที่ประเทศเขานะคะ แต่ก็ต้องไปดูในรายละเอียดค่ะว่าสินค้าที่ผู้ประกอบการส่งไปเนี่ยมันไปอยู่ในแคทที่เขาเริ่มเก็บแล้วหรือยัง ระหว่างนี้ทุกคนจะต้องปรับตัวนะคะ ถึงผู้ประกอบการเล็กๆบางคนบอกว่าเอออันนี้อาจจะเป็นรายใหญ่ที่ส่งออกก่อน เรารายเล็กอาจจะไม่ได้ส่งออก แต่ต้องอย่าลืมว่าเวลาการคำนวณในเรื่องของปริมาณก๊าซเรือนกระจกหรือว่าคาร์บอนที่ปล่อยออกมาค่ะ มันคำนวณทั้ง chain นะคะ เพราะนั้นรายเล็กรายน้อยถ้าเราเป็นซัพพลายเออร์ของผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ส่งออกไปอีกทีนึง
อืม
สุดท้ายเนี่ยเราเองก็อาจจะต้องโดนเหมือนกัน เพราะนั้นก็ต้องมีการปรับตัวไปใน เอ่อ as a whole chain นะคะ ก็ต้องปรับตัวไปกันทั้ง supply chain นะคะ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้น เพราะนั้นเราในฐานะที่เป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นผู้ประกอบการเองอะค่ะ เราก็จะต้องติดตามเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมีการปรับตัวยังไงได้บ้าง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงหรือว่าผลกระทบ อย่างน้อยก็คือเรื่องภาษีคาร์บอนก่อนแล้วนะคะ
อืม
อันที่สอง พอคุณวิทย์ถามว่าเอ่อภายใต้ความเสี่ยงมันก็จะมีโอกาสที่เกิดขึ้นนะคะโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
แต่เชื่อว่าตอนนี้นักลงทุนทุกๆคนน่าจะได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ หลายๆบริษัทจดทะเบียนก็จะออกมาให้ข่าวหรือมาให้สัมภาษณ์ว่าเรากำลังจะทำคาร์บอนเครดิต นะคะ คำนี้เราจะเริ่มได้ยินกันมากขึ้น แล้วแต่ก็เชื่อว่า กระแสเนี้ยจะเริ่ม เห็นได้ชัดมากขึ้นในระยะถัดๆไปนะคะ
อืม
แล้วมันจะไม่ใช่เป็นกระแสที่เป็นแฟชั่นด้วย ไม่ใช่ไปไปมามาทำได้จริงหรือไม่ได้จริง แต่ว่ากระแสที่เป็นคาร์บอนเครดิตนะคะ สุดท้ายมันจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันจะอยู่กับเราไปนานเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องช่วยกันในแง่ของการลดโลกร้อนอยู่ คำว่าคาร์บอนเครดิตนะคะ อยากให้คุณผู้ชมนึกภาพตามง่ายๆก็คือเหมือนเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง เอ่อ ในแง่ของผู้ประกอบการทุกวันนี้ต้องพยายามคิดให้ได้ว่า คือมันจะมีสามคำง่ายๆ ปล่อยลดแล้วก็ชดเชยนะคะ คำว่าปล่อยคือบริษัทเนี่ยจะต้องคิดแล้วว่าเราทำธุรกิจทุกวันนี้เราปล่อยคาร์บอนออกมาปีละเท่าไหร่
โอ้
เพื่อที่เราจะได้รู้ต่อไปว่าเราจะต้องลดปีละเท่าไหร่เพื่อให้มันเป็น net zero นะคะ เอ่อ ถ้าเราหาได้ว่าปล่อยเท่าไหร่ เราหาได้ว่าลดเท่าไหร่ ส่วนที่เราลดไม่ได้เนี่ยค่ะ เราจะต้องหาวิธีมาชดเชย เพราะนั้นก็เลยเป็นสามคำสั้นๆ ปล่อยลดแล้วก็ชดเชยนะคะ ถ้าบริษัทไหนสามารถที่จะ เอ่อ ลดคาร์บอนได้มากกว่าที่ตัวเองปล่อย แต้มต่อหรือ benefit ตรงนั้นนะคะ เขาจะเรียกว่าคาร์บอนเครดิต ซึ่งเป็นเหมือนสินค้าชนิดหนึ่ง สามารถเอา benefit ตรงนั้นน่ะมาขายในตลาดได้ วันนี้บ้านเราก็มีตลาดคาร์บอนเครดิตที่เริ่มมีการซื้อขายกันแล้วนะคะ
อืม
ส่วนถ้าเป็นบริษัทไหนที่ไม่สามารถลดได้ เอ่อ เท่ากับที่ตัวเองปล่อย สมมุติว่าปล่อยได้ร้อยหนึ่ง เราลดได้แค่ห้าสิบ ส่วนอีกห้าสิบที่เหลือที่ ที่ยังลดไม่ได้เนี่ยค่ะ อาจจะต้องใช้วิธีการหาอะไรมาชดเชยนะคะ วิธีทางที่เร็วที่สุดก็คือไปซื้อคาร์บอนเครดิตเนี่ยแหละ เอามาชดเชยจากส่วนที่ตัวเองไม่สามารถลดได้หมดนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะไป ดูในแง่ apply กับภาษีคาร์บอนอีกทีนึง อาจจะไปประหยัดตรงภาษีคาร์บอนนะ แต่ว่าจะต้องมามีต้นทุนในการซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อใช้ในการชดเชยนะคะ คาร์บอนเครดิตเนี่ยเราจะได้ยินกันมากขึ้น วันนี้ของบ้านเราอะค่ะ จะมีแพลตฟอร์มที่ให้ซื้อขายคาร์บอนเครดิตกันอยู่นะคะ จริงๆนักลงทุนก็เริ่มมีการถามค่ะว่าคาร์บอนเครดิตเราจะดูได้ยังไงว่าบริษัทไหนที่พูดออกมาแล้วเนี่ยเขาทำได้จริงหรือไม่จริงนะคะ เราจะมีองค์กรเนี่ยที่ชื่อว่าองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก อบกนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเรียกกันง่ายๆจะเรียกว่า ที จี โอ ทีจี
อือ ๆ
โอ คือณวันนี้เราสามารถไปขอรับรองการซื้อขายคาร์บอนเครดิตจาก ที จี โอ ได้นะคะ แล้ววิธีการซื้อขายอ่ะยังเป็นในลักษณะ คือตอนนี้เริ่มมีแพลตฟอร์มอยู่สองแบบแล้วค่ะ อันแรกจะเป็น over the counter ก็คือเป็นการตกลงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ ก็จะมีราคาที่กำหนด จะมีปริมาณที่กำหนดตกลงกัน ส่วนล่าสุดเนี่ย สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เริ่มมีการเปิดให้ลงทะเบียนเป็นแพลตฟอร์มนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า เอฟ ที ไอ เอ็กซ์ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ให้ซื้อขายตัวคาร์บอนเครดิตระหว่างกันได้
อืม
ก็จะทำให้การซื้อการขายเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกนักลงทุนว่าถัดไปอะค่ะ ถ้าเราเจอบริษัทไหนออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังจะทำคาร์บอนเครดิตนะ เอ่อ เราจะขายเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย นักลงทุนสามารถตรวจสอบได้ค่ะ เหมือนตอนสมัยกัญชงกัญชา เวลาใครออกมาบอกว่าเราจะทำอะไรอะไร ตรวจสอบได้ในเว็บไซต์ของ อย. ไปดูว่าได้ license ไหม
อืม
เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
เราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ที จี โอ ได้นะคะ คนที่ได้รับการรับรองการให้ซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้เนี่ย ก็จะมีชื่ออยู่ในเว็บไซต์ สามารถไปตรวจสอบได้
อืม
ตรงนั้นนะแต่มองว่าก็จะเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ในอนาคตให้กับบริษัทที่มีการปรับตัวนะคะ คำนึงถึงเรื่องนี้ คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเอาส่วน benefit ที่ตัวเองสามารถทำได้หรือว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยค่ะ ไปขายแล้วก็สร้างรายได้ generate รายได้ generate กำไรกลับมาที่บริษัท อันนี้ก็จะเป็นโอกาสในอนาคตค่ะ
ถ้ามองแบบนี้พอผู้ลงทุนเขารู้แล้วนะคะว่าเขาจะไปหา การเช็คนะคะความถูกต้องนะคะของผู้ที่จะเอ่อเข้ามาสู่วงการคาร์บอนเครดิตได้อย่างไรโอกาสล่ะคะในแง่ของการลงทุนใน บ้านเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เราเห็นมิติของผู้ลงทุนก็สนใจเรื่องของการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนเพราะว่าบางคนบอกว่ารักโลกเนี่ยต้องจ่ายแพงจริงๆแล้วเรามองประเด็นนี้ในรูปแบบไหนคะ
อืม
เอ่อถ้าในแง่ของนักลงทุนนะคะ ณ ปัจจุบันน่ะ ธีมการลงทุนของเราก็จะเกี่ยวข้องกับ อี เอส จี น่ะมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในแง่ของ Climate Change ที่เราคุยกันเนี่ยค่ะ เรียกว่าเป็น subset หนึ่งที่อยู่ใน อี เอส จี เอ่อการลงทุนของบ้านเราในเรื่องของ
อืม
Climate Change วันนี้ยังเป็นลักษณะคือแต่ก็แบ่งออกมาเป็น สาม กลุ่มแบบนี้นะคะ อันแรกก็คือนักลงทุนพิจารณาเองกันเป็นรายตัวเลยค่ะ ใช้วิธีการเรียกว่า screening นะคะ ธุรกิจไหนมีความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงก็เลือกพิจารณาลงทุนกันเป็นรายตัวนะคะ อันที่สองเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการลงทุนในลักษณะของ Green Bond Green Bond ก็คือหุ้นกู้สีเขียวนะคะ เป็นบริษัทเอกชนของเราเนี่ยเป็น บริษัทที่ listed อยู่ในตลาดที่ corporate เนี่ยเราเห็นหลายบริษัทแล้วนะคะ มีการออก Green Bond ออกมานะคะ Green Bond เนี่ยก็จะเอาไว้คือวัตถุประสงค์การออก Green Bond เนี่ยก็จะไปใช้ในโครงการต่างๆที่อาจจะเป็นพลังงานหมุนเวียน เป็นโครงการที่เป็น Green Project นะคะเป็นโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสีเขียวนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบลักษณะ Green Bond แต่ว่าดอกเบี้ยของ Green Bond เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับบอนด์ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเป็นการ support เพื่อให้เราช่วยกันในการลดโลกร้อนนะคะ ก็อาจต้นทุนดอกเบี้ยอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่กองทุนเนี่ยก็เริ่มมีการลงทุนในส่วน Green Bond กันอันนี้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะก็จะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะ กองทุนรวมเนี่ยค่ะอันนี้แต่ list ตัวอย่างกองทุนรวม ภายใต้ธีมของ Climate Change มาให้ คือเมื่อกี้อย่างที่บอกค่ะว่า อี เอส จี เนี่ยจะเป็นภาพใหญ่ และการลงทุนภายใต้ในกรอบ อี เอส จี เนี่ยมีหลาย criteria ให้เราเลือกมากนะคะ มีหลาย ๆ แบบ Climate Change จะเป็นหนึ่งในนั้น แต่การลงทุนของกองทุนรวมของในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไม่ค่อยมีใครลงทุนเป็นหุ้นรายตัวของของในไทยค่ะ จะเป็นลักษณะจัดตั้งขึ้นมา แล้วระดมทุนเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวมในต่างประเทศอีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นกองทุนรวมในต่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวข้องกับ Climate Change นะคะ แล้วก็จากรายชื่อกองทุนที่ list มาให้ดูเนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่งจัดตั้งกันมาเพื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ ตั้งแต่ปีเนี่ยมีของ K Climate คือของกสิกรก็ปี สองพันยี่สิบ และนอกนั้นก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเห็นว่าเพิ่งจัดตั้งกันช่วงแบบ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะยังเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สวยกันสักเท่าไหร่ ด้วยกองทุนระยะเวลาที่ยังสั้นด้วย กับอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็เจอทั้งโควิดนะคะ เจอสภาพภาวะตลาดหุ้นทั่วโลกที่ผันผวน ผลตอบแทนอาจจะยังค่อนไปในทางติดลบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้แต่เชื่อว่าของกองทุนรวมนะคะ จะต้องเป็นการลงทุนในลักษณะระยะยาวนิดนึง สุดท้ายแล้วธีม Climate Change ธีม อี เอส จี เนี่ยยังไงก็มาอยู่ละค่ะ
อืม
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ชัดเจนเลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณสุรีพรมากนะครับที่มาคุยกับเราในยามเช้าแบบนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุรีพร ทีวสุเวชนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าพัฒนาการของ Climate Change คุณสุรีพรบอกว่าตอนนี้ยังค่อนข้างช้านะคะ แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บภาษีคาร์บอนปีนี้จากฝั่งยุโรปปีหน้าจากฝั่งสหรัฐแล้วด้วย
อืม
ดังนั้นทุกธุรกิจได้รับผลกระทบหมดนะคะ เราก็คงจะต้องปรับตัวโดยเฉพาะภาคการส่งออก อย่างไรก็ตามกระแสตัวคาร์บอนเครดิตน่าจะอยู่ไปอีกนานนะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะตรวจสอบนักลงทุนไทยอยากตรวจสอบบริษัทจดทะเบียนไทยให้เข้าไปที่ ที จี โอ นะคะ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกจะได้เช็คนะคะว่าคนที่มาให้ข่าวว่าจะเข้าสู่ตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยเขาได้รับ license แล้วหรือยังนะคะ เป็นการ cross check อีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องของการลงทุนก็มีหลายรูปแบบนะคะ ซื้อรายตัวแบบ screening ก็ได้ ตัว Green Bond ก็ได้ที่เป็นหุ้นกู้นะคะ หรือว่าอีกมิติหนึ่งคือกองทุนรวม ซึ่งระยะสั้นผลตอบแทนอาจจะยังไม่ค่อยเซ็กซี่สักเท่าไหร่อาจจะต้องลงทุนยาวๆค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ